สวัสดีค่ะวันนี้มานี่เลยนะคะ มา พาทัวร์พาเที่ยวตอนนี้เซนเซอยู่ที่มอปักกิ่งนะคะ <laughs> มาเรียนใช่ไหมคะเซนเซเปล่า แอบเนียนๆมาเที่ยวนะคะ จริงๆเนี่ยวันนี้เซนเซเพิ่งสอบ JLPT เสร็จมาสอบภาษาญี่ปุ่นที่ประเทศจีนเนี่ยนะเซนเซสอบยังไงอ่ะก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเนี่ยแหละนะคะ ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาด้วยนะ มันก็จะเมื่อยๆมือหน่อยนะคะ แล้วก็พยายามหามุมที่คิดว่าสวยงามที่สุดก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะ โอเคก็เริ่มเลยดีกว่า เล่าที่มาที่ไปวันนี้ทำไมเซนเซถึงมาอยู่ที่นี่นะคะ ที่นี่คือมหาวิทยาลัยปักกิ่งนะคะ แล้วก็เซนเซนั่งอยู่ที่ริมทะเลสาบที่ชื่อว่าเว่ยหมิงหูนะคะเซนเซคะที่ลงสมัครสอบ JLPT นี่จะใช้ผลสอบไปสมัครงานที่ไหนหรือเปล่านะมีน้องๆถามกันเข้ามา เปล่าแกฉันหาเรื่องมาเที่ยวเฉยๆ หาเรื่องมาเที่ยวมอปักกิ่งเฉยๆนะเนี่ยก็ได้มานั่งเล่นอยู่ที่นี่แล้วนะคะ ปกติเนี่ยคนนอกเข้าไม่ได้นะ เราก็ถือโอกาสนะ สามารถเลือกสถานที่สอบ JLPT ได้ ก็เลือกเป็นมอปักกิ่งละกันใกล้บ้านด้วย เรียกรถมาประมาณ 20 นาที 20 กว่านาทีเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมาเมาท์มอยแล้วกันนะคะ คลิปแรกในรอบหลายปี <laughs> พามาเที่ยวด้วยนะคะ ก็จะมาเล่าเรื่องว่าเฮ้ยสอบ JLPT ที่จีนได้เหรอเซนเซสอบภาษาญี่ปุ่นที่จีนเนี่ยนะเฮ้ยได้เราจะต้องรู้ว่าเขาสอบกันที่ไหนยังไงสมัครยังไงนะคะเซนเซก็มาอยู่ที่นี่อยู่ที่ปักกิ่งนะคะ ไม่มีเพื่อนอะไรกับเขาหรอกอาศัยหาข่าวเอาตาม แอปเฉิงชูนะคะ search ถาม search หาดูเลยว่า คนจีนเขาสอบ JLPT กันที่ไหนยังไงคะสมัครเว็บไหนก็ตามสืบๆมาได้นะคะ แล้วก็มาสมัคร ในเว็บไซต์จ่ายตังค์จะบอกว่าแพงกว่าที่ไทยด้วยนะค่าสอบนี่เกือบ 3,000 น่ะ500 หยวนนะคะเซนเซเลือกสอบเป็น N2 ไปนะคะ ตอนแรกจะสอบ N1 แต่ว่าไม่มั่นใจ 1 คือเตรียมตัวไม่พร้อมด้วย <laughs> เลี้ยงลูกวุ่นวายมาก ไม่มีเวลาอ่านหนังสือไม่มีเวลาเตรียมตัวนะคะ ก็ ไม่เคยมาสอบที่จีนก็ลองเป็น N2 ไปก่อนแล้วกัน ถือว่าลองสนามสอบเนาะนะคะ ก็เลือกเป็นสอบ N2 ก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้นมากนะคะ ผลสอบไม่ซีเรียสเท่าไหร่หรอก ฉันไม่ได้จะเอาไปสมัครงานหรือเอาไปเรียนต่อที่ไหนแก ฉันแค่หาเรื่องมาเที่ยวมอปักกิ่งแล้วก็เนี่ย มาถ่ายรูปสวยๆเก็บไว้นะคะ คนปักกิ่งเขาก็จะชอบมอปักกิ่งเนี่ยก็มาถ่ายรูปเนาะ มาถ่ายรูปดู เป็ด <laughs> เล่นน้ำ แล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งที่ทุกๆคนอยากเข้าเนาะ ทีนี้ เล่าเรื่อง JLPT ดีกว่า สอบที่จีนกับสอบที่ไทยเหมือนกันไหมนะคะ ครั้งนี้ก็คือไม่ได้สอบในบ้านเราอะ <laughs> สอบที่จีนนะ ไม่รู้ที่จีนเขาจะเหมือนกันหรือเปล่า แต่ก็ไม่ต่างกันมากค่ะ ระบบการสอบระบบรักษาความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ย ป้องกันการทุจริตอะไรเซนเซก็ว่าเขามีสแกนด้วยนะ เขามีแบบเครื่องสแกนโหสแกนกันจริงจังมาก แล้วก็ยามเฝ้าหลายขั้นตอนมากกว่าจะเข้ามาในมหาวิทยาลัยได้นะคะมีอะไรที่แตกต่างจากไทยบ้างเหรอขออนุญาตนั่งนะคะ เมื่อยนั่งยองๆได้ไหม <laughs> นั่งยองๆตรงนี้นะคะ อยากไปนั่งตรงเก้าอี้อะแต่ว่ามุมวิวมันไม่สวย <laughs> ตรงนี้วิวสวยชอบวิวตรงนี้ก็เลยพามาดูวิวตรงนี้แล้วกันนะคะ <laughs> นั่งเม้ามอยกันตรงนี้แล้วกันนะ ใครมองมาก็จะประหลาดประหลาดนิดนึงนะคะเซนเซว่าสอบที่จีนก็เหมือนที่ไทยนะแต่ว่าตรงที่เขาให้ฝนเลขรหัสประจำตัวผู้เข้าสอบอะแล้วก็ตรงที่ให้เขียนชื่อที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมยาวๆให้เขียนชื่อที่นี่เขาพิมพ์มาให้เลยเว้ยแกจำได้ว่าตอนสอบที่ไทยเราต้องเขียนเองฝนเองปะเลขเข้าสอบอะไม่แน่ใจว่าเขาเปลี่ยนทุกประเทศหรือเปล่านะคะที่ไทยต้องฝนเองไหมหรือว่าเขาฝนมาให้เรียบร้อยแล้ว เขียนชื่อมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ยังไง ใครที่สอบไปสอบมาก็มาคอมเมนต์เมามอยกันได้นะ ส่วนผลสอบออกเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยเนี่ย <laughs> ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวไปหาในเสี่ยวหงชู <laughs> ถามในเสี่ยวหงชูเหมือนเดิมว่าเขาประกาศผลสอบกันเมื่อไหร่นะคะโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใครไปสอบ JLPT มาระดับไหน คิดว่าจะผ่านไม่ผ่านมั่นใจไหมยังไงก็มาเมาท์มอยกันได้นะคะ แล้วก็คลิปหน้าอยากให้เซทำแบบนี้อีกไหม <laughs> ไหนๆก็นะไม่ได้อยู่ประเทศไทย แต่ก็ไม่ได้อยู่ญี่ปุ่นนะเนาะนะคะเซนเซมาทำภารกิจซุปเปอร์มัมที่ประเทศจีนนะคะ <laughs> ตอนนี้อยู่ปักกิ่งนะคะ ก็คงจะอยู่ไปอีกสักพักหนึ่ง ก็เลยถือโอกาสพาน้องๆมาเที่ยวด้วย ใครที่เคยมาปักกิ่ง หรือว่าอยากมาเที่ยวเหมือนกันก็ <laughs> คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ โอเคไหมคลิปหน้าอยากให้ทำเรื่องอะไรก็บอกมาได้เลยนะคะ วันนี้เซเซไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย เดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อ